สวัสดีค่ะ จากกลุ่มโครงงานใบไม้นั้นมีหลายต้นค่ะ เนื่องจากในมหาวิทยาลัยมีต้นไม้เป็นจำนวนมาก ซึ่งทำให้เกิดปัญหาใบไม้ร่วง เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม จึงได้คิดค้นนวัตกรรมรถเก็บใบไม้ขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว และยังเป็นปัญหาที่สะสมมานาน โดยในการทำความสะอาดในแต่ละพื้นที่นั้น จำเป็นที่จะต้องใช้แรงงานคนในการเก็บกวาด ซึ่งทางมหาวิทยาลัยมีขนาดใหญ่และมีต้นไม้เป็นจำนวนมาก จึงจำเป็นที่จะต้องใช้แรงงานคนเป็นจำนวนมาก ทำให้เกิดการเสียแรงงานในการเก็บกวาดดังกล่าว จึงทำให้เกิดแนวคิดในการจัดทำโครงงานรถเก็บใบไม้ขึ้น โดยใบไม้ที่เก็บได้จะทำเป็นปุ๋ยชีวภาพได้ต่อไป และยังลดการใช้แรงงานคนอีกด้วย
อุปกรณ์ของเราก็จะมี พาสวูดสามแผ่น ล้อรถสี่ล้อ แปรงเก็บใบไม้ รถเกี่ยวข้าวของเล่น ใบพัดปั่นใบไม้สี่อัน และของตกแต่งค่ะ วิธีการทำ หนึ่ง ศึกษาอุปกรณ์ในการจัดทำชิ้นงาน สอง ออกแบบเครื่องเก็บใบไม้ สาม เตรียมอุปกรณ์ในการสร้างชิ้นงาน สี่ วางแผนขั้นตอนในการสร้างชิ้นงาน ห้า ตัดพาสวูดให้เป็นโครงรถ กล่องใส่ใบไม้ หก แยกส่วนรถเกี่ยวข้าวของเล่นด้านหน้า เจ็ด นำชิ้นส่วนหน้าของรถเกี่ยวข้าวของเล่นมาใส่แปรงเพื่อจำลองที่กวาดใบไม้ แปด นำชิ้นส่วนนั้นมาประกอบที่หน้ารถโมเดล เก้า แปะใบพัดปั่นใบไม้ไว้ที่ใต้ท้องรถเพื่อจำลองการปั่นใบไม้ และนำกล่องใส่ใบไม้ติดไว้ข้างหลังรถโมเดล สรุปปัญหาระหว่างการทำงาน อุปกรณ์บางชิ้นเสียหายซึ่งก็คือเครื่องพัดใบไม้เข้าเครื่อง จึงประดิษฐ์เครื่องพัดใบไม้เข้าเครื่องใหม่จากพาสวูด และกระดาษพาสวูดไม่เพียงพอสำหรับการทำโมเดล จึงได้มีการแก้ไขปัญหาโดยการนำกระดาษลังมาทำเป็นกล่องเก็บใบไม้แทน และอีกหนึ่งปัญหาที่เจอคือ กาวร้อนติดกับสีโปสเตอร์ จึงเปลี่ยนมาใช้กาวตราช้างแทน ส่วนข้อเสนอแนะ ถ้าเป็นพื้นต่างระดับอาจจะปรับปรุงล้อให้มีการขับเคลื่อนในพื้นที่ที่ไม่เสมอกันได้ ตรงกลางอาจจะดีไซน์ใหม่ให้สามารถเก็บใบไม้ข้างต้นไม้ได้